แต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับรวงรังผึ้งอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เราลองเอารวงรังผึ้งเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็คนนะ แล้วก็ทานพร้อมกับเส้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับเกดนะคะจำกันได้ไหมเกดสำหรับใครที่เคยดูในไลฟ์สดเนี่ยก็จะรู้จักนะคะว่าเกดเป็นใครนะคะ เกดเป็นพนักงานสุภาฟาร์มผึ้งค่ะ <laughs> อ่ะวันนี้มีอะไรเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับรวงรังผึ้งอ่ะเรามาทำอะไรกับรวงรังผึ้งวันนี้เราจะมารีวิวว่ารวงรังผึ้งทานกับอะไรจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะมาใช้รีวิวนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือร้านสตรีทฟู้ดทั่วไปเลยนะคะ นี่เลยข้าวโพดคลุกเนย corn dog นะคะ แล้วก็มีนี่ไก่เกาหลี แต่วันนี้เราไม่คลุกซอสนะคะ เพราะว่าเราจะมารีมิกซ์ซอสเองนะครัวซองสามารถซื้อได้สั่งซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็นี่อ่าวาฟเฟิลนะคะ มะนาว โยเกิร์ตสลัด มาม่าเกาหลีนะ แล้วนี่รวมมิตรเฉาก๊วยนมสดนะคะ ไอศครีมเนาะ แล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตมะม่วงค่ะ เริ่มจากอันนี้เลยนะคะ เพราะว่ากลัวละลายมากเลย ไอศครีมค่ะ ตัวนี้เราชิมเปล่าก่อนนะ อืม วานิลา เสร็จแล้วเราลองเอารวงรังผึ้งเนี่ย มาจุ่มนะลูกค้า เดี๋ยวดูนะ ดูนะคะท่านผู้ชม อืม หวานมาก แล้วก็เลยอรรถรสของความหวาน อืม ดี อันนี้รุ่ง รุ่งค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ที่เราจะทำการรีวิวนี่เลยค่ะ เฉาก๊วยนมสดรังผึ้ง อันดับแรกนะคะ ขอชิมเฉาก๊วยก่อนเลย อืม ดีมาก พอเราใส่กับรวงรังผึ้งนะคะ อืม เบาหวานนะคะ <laughs> โอ้ย หวานมากค่ะ อันนี้ให้เต็มสิบให้เจ็ดพอแล้วค่ะ เพราะว่าหวานเกินค่ะ เมนูต่อไปนะจ๊ะ นี่เลย corn ใช่ corn ไหม <laughs> ข้าวโพดคลุกเนยนะคะอ่าแต่ดิฉันคิดว่าน่าจะรุ่งนะ เพราะว่าข้าวโพดกับเนยเนี่ยแบบเค็มๆมันๆละอ่ะคลุกแล้วนะ อืม รุ่ง ข้าวโพดคลุกเนยนี่รุ่งมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆด้วยนะ หรือว่าคนที่เป็นเบาหวานนะทานได้นะน้ำผึ้งอ่ะ ยังไงลองดูนะ แต่แนะนำให้ตัดคำเล็กๆ มันฉ่ำมาก เค็มๆ มันๆ หวานๆ เมนูต่อไปนี่กำลังฮิตกันเลยนะคะ corn dog ไส้กรอกชีสนี่ ยัดไส้แบบนี้เลย ให้มันรู้ว่ารุ่งหรือร่วงนะคะ มา อื้อหือ ไม่ไหวนะคะ ดูหน้าดิฉันไม่ไหวจริงๆอันนี้ไม่ผ่านค่ะร่วง ต่อไปนี่เลยยอดฮิตเลยนะคะช่วงนี้กำลังฮิตที่ในเชียงใหม่เลยครัวซองขออนุญาตนะคะใช้มือนะคะในการกัดนะ อื้อหือ หวานมากแต่ได้มาได้ได้ รุ่งไหมรุ่งอยู่ค่ะตัวนี้ดู รุ่งค่ะรุ่งอร่อยดีมาก อืมปากเลอะเลยทีเดียวนะอ่ะต่อไปไปที่นี่กันดีกว่าครัวซองเสร็จแล้วตามด้วยวาฟเฟิลนะคะ พับครึ่งแล้วก็ทำการกินค่ะ อืม อารมณ์เหมือนครัวซองเมื่อกี้แต่ว่าจะได้อรรถรสในความนุ่ม นุ่มมากกว่าครัวซองนะครัวซองเนี่ยจะกรอบข้างนอกแต่ว่าอืมอร่อยมากค่ะตัวนี้รุ่งเต็มสิบเลย มาค่ะของหวานตัวต่อไปและเดี๋ยวจะไปของคาวนะนี่เลยคุกกี้ช็อกโกแลต อืม หวานมาก มากมากมากอืม จะว่ารุ่งหรือร่วงดีความจริงมันก็ได้นะแต่ว่า รุ่งเต็มสิบก็อยู่เจ็ดเหมือนเดิมนะเพราะว่าหวานหวานเกินไปขนาดใส่นิดเดียวนะก็ยังหวานมากเลยค่ะ ของหวานเสร็จแล้วต่อไปของคาวเรามาเริ่มอาหารง่ายๆนะง่ายๆกันเลยนะคะนี่เลยค่ะมาม่า ไม่ใช่สิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเราลองเอารวงรังผึ้งเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็คนนะ แล้วก็ทานพร้อมกับเส้นเลยนะคะ อืม ได้นะ ถ้าใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะคะหรือว่าชอบทานมาม่าเผ็ดๆนี่แหละแล้วเอารังผึ้งเข้าไปอารมณ์เหมือนเพิ่มรสหวานเข้าไปมันก็จะเป็นเผ็ดเค็มมันอยากให้ลองมากเลยอร่อย อร่อยจริงๆค่ะอร่อยอืม ต่อไปนี่เลยสลัดแฮมรวงรังผึ้งขออนุญาตคนก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม อืมได้จริง เต็มสิบให้สิบ อร่อยมาก สลัดเยี่ยมมากเลยนะอ่ะต่อไปนะจ๊ะเป็นนี่เลย chicken fried chicken นะคะ วันนี้เราก็จะมีนี่เลยไก่จ้าทอดเสร็จแล้วนะแล้วก็จะมีซอสชีสดู เมื่อเราใส่ทุกอย่าง รวมกันแล้วนี่ขอชิมรวงรังผึ้งกับซอสก่อนนะก่อนไปไก่ อืม ซอสเป็นซอสชีสนะเข้ากับ เข้ากับรวงรังผึ้งได้ดีมากนะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยไก่ขออนุญาตนะคะใช้มือเนาะ อืม รุ่งค่ะอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองไม่ว่าจะไปใส่กับซอสเกาหลีซอสชีสนะหรือว่าซอสต้มยำเนี่ยได้หมดเลยนะอร่อยจริงค่ะมาต่อกันที่นี่เลยโยเกิร์ตเสร็จแล้วเอารวงรังผึ้งเนี่ย มาใส่กับโยเกิร์ต ดูแต่ดิฉันคิดว่าร่วงแน่นอนอะไรไม่ใช่นะคะร่วงแน่นอน อืม มีสิบให้สิบค่ะเต็มสิบเลย อร่อยมากค่ะเราเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะแล้วก็ ส่วนผสมของเมนูเราต้องตั้งชื่อเมนูนี้ก่อนว่ายำมะนาวรวงรังผึ้ง อยากรู้ว่าจะรุ่งหรือจะรอดเมื่อกี้ที่บอกไปว่ามีดีท็อกกว่านี้นะคะดีท็อกกว่าโยเกิร์ตก็คือมะนาวนะส่วนผสมนะที่ใส่ไปก็จะมีพริกมะนาวน้ำปลาแล้วก็รวงรังผึ้งเสร็จแล้วเราก็คนแบบนี้ อืม อืม
A few moments later.
ผ่านไปแล้วนะคะสิบเมนูเลยนะยังไงถ้าใครสนใจนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมจริงๆได้ลองทานจริงๆเพราะว่าตัวเนี้ยคือดีมากๆเลยดีกับร่างกายนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน ไลน์ นะคะใน Facebook ใน Instagram ทุกช่องทางเลยนะใน TikTok หรือว่ามาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยนะสำหรับใครที่อยู่ไกลก็สอบถามกันมาได้สำหรับวันนี้เกดก็จะขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะแล้วถ้ามีโอกาสก็จะมาพบมาพบกันใหม่ในรีวิว ตัวสินค้าใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ